ทุกคนคะ ตอนนี้เราเจอของดีนะคะ แต่ว่า เราไม่รู้ว่า มันกินได้หรือเปล่า เราจะมาลอง ทุกคนเห็นอันนี้ไหม แต่ว่ามันไม่ใช่ของเรานะ เราจะถือว่าเป็นขโมยไหม ไม่มีใครรู้หรอกใช่ไหม อันนี้อันนี้หนูลองเด็ดนะ ขออนุญาตนะคะ เอ้ย มันเน่า ลูกเดียวก็พอแหละ มันก็จะได้ลูกแบบนี้นะคะ เห็นไหม มันจะไปเห็นได้ไง มันก็มันย้อนแสงใช่ไหม ใช่ไหมคะนี่เขาเรียกย้อนแสงใช่ไหม ก็ จะถือไม้ไปด้วยนะคะ เพราะว่า กลัว your dog เราก็จะทิ้งแล้วเพราะว่าเรา อยู่ในเขต ยังไม่ปลอดภัยแต่ก็ปลอดภัยอยู่ เราจะกินเดินไปทีนี้เราจะกินให้ดูว่ามันเน่าหรือเปล่า เป็นอย่างเงี้ย คือมันสวยมากเลยนะ เห็นไหม แต่ว่ามันน่าจะเป็นพุทราป่ามากกว่า ใช่ นี่คือ วันนี้นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงเราไหม ตอนนี้เราอายมากเลยนะคะ เราเดินผ่านคนหมู่มาก จำนวนห้าคน แล้วก็เจอยายไพ แล้วก็จะยิ้มมาแล้วก็ ยายไพสวัสดีค่ะ ไปซื้อถุงให้แม่ค่ะ นี่นะคะ นี่คือวันนี้อากาศดีมากทุกคน คือต้องออกมาเดินเล่น ก็นี่ อันนี้คือบรรยากาศบ้านเรานะคะ เราอยู่ที่จุดๆไม่บอก แต่ว่าเราอยู่ในจังหวัดสระแก้วนะคะ รถไฟ ก็มองซ้ายมองขวาแล้วก็เดินค่ะ แล้ววันนี้เราจะเดิน มาทางเดินนะคะ ที่เรา นี่ทุกคนเป็นไง ฮะ ไหนคนอ่ะ บ๊ายบาย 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 กลับบ้าน ไม่อยู่นี่หรอก ก็ยายไพไม่มาไง เนี่ยค่ะ ก็วันนี้เราถอดแมสแล้วเพราะว่า <laughs> ฝุ่นมันไม่เยอะแล้ว เราก็จะกิน ที่เราไปเด็ดมา จริงแล้วบ้านเราปลูกนะ แต่ว่าหนอนมันกินหมดเลย อันนั้นน่ะอร่อย เราก็จะเก็บแมสก่อน นี่น้องหมา หมาบ้านป้าหมายนะคะ ขอสิ เห็นไหม นี่ไง วันนี้มันสุกนะคะ เราจะสบายแล้ว แล้วเราก็จะมากินให้ดูนะคะ ไม่มีกลิ่น ไม่มีอะไรเลย ดูซิว่ามันจะเน่าไหมนะคะ แต่สีมันสวยมากเลยทุกคน แล้วคือวันนี้ใช่ไหม เราแบบถ่ายใช่ไหมเกี่ยวกับท้องฟ้า เพราะว่าเราเห็นท้องฟ้ามันสวยมาก แล้วมันก็สวยมากๆด้วย นี่รู้ไหมทุกคน ฉันชื่อหนึ่งใช่ไหม บางคนอาจจะไม่รู้ แล้วคือหมาชื่ออะไร ดูดู หมาป้าหมายชื่อหนึ่งจ้ะ เวลาเดินมาแล้วเขาเรียกหนึ่งไอ้หนึ่ง เอ้า มอง <laughs> หนึ่งหรือนี่หรือเปล่าเนาะ หรือความในใจอะไรใดๆอะ เรายังไม่กินเลยนะคะ ตลอดทาง แล้วก็มีคนมองด้วยตอนที่เราเก็บมา เพราะเขาจะแบบ อ๋อ บ้าหรือเปล่าเก็บพุทราป่ามา หรือว่าบ้า ไม่บ้าค่ะทุกคน เราจะมาชิมให้ดูนะคะ มันจะเน่าเปล่า จริงๆแล้วหนูเคยกินนะ แต่ว่ามันก็เน่าเยอะ แล้วรสชาติมันก็แบบฝาดๆอะ แต่เนี้ยสีมันสวยแล้วมันก็แบบดูดี แต่มันเน่าเนี่ย แต่ขอกินนิดนึง กินได้ไหมเราไปจี้ของเขามานะ มันอยู่ข้างทางอะ ไปไรไหม มันก็ฝาดนะ แต่มันหวานกว่าเดิม เพราะว่าอันที่เรากินอะมันเป็นอันเขียวๆ มันน่าจะยังไม่สุก แต่ว่าอันนี้มันก็น่าจะสุกแล้ว เพราะมันเป็น <laughs> มัน แกมาทำอะไรแถวนี้ กลับบ้านไม่ได้แหละ ใช่นะคะ เขาก็จะมาแถวบ้านฉันเพื่อมาหาอาหาร ก็จะมากินข้าวเกรียบบ้านฉันนะคะ ที่เหลือ อันเล็กๆน้อยๆ เศษก็จะให้พวกหมาพวกนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ข้าวเกรียบสั่งได้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่บอกว่าอยากจะ เราเราอีกนิดนึงจะถึงบ้านนะคะ แต่ว่าเรายังจะไม่เข้าบ้านค่ะ เราจะมานั่งคุยกับเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง พอแม่เลยน่าเอาข้าวมา เอาของมา ก็คือก็รอเรียกแล้วกันนะคะ อุ้ยฉันไม่ได้มานั่งตรงนี้เมื่อเมื่อนานมาแล้ว เพราะว่า ตอนนี้หุ้ยเนี่ยจริงๆแล้วอะตรงเนี้ยใช่ไหมเขามาทำทาง เห็นไหม และทีนี้ ก็ เลยคิดว่าอยากเล่นแบดแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อแบดมาเล่นเลยแล้วก็ไม่มีคนเล่นด้วยก็เลยจะชวนก้าวแต่ว่าซื้อให้ได้ก่อนไหมค่อยชวน เออว่าจะซื้อตั้งแต่ตอนมสามตอนนี้อยู่มห้ายังไม่ได้เล่นเลย ยังไม่ได้ซื้อมาเลย แต่ว่าทุกคน ซื้อกินแนะนำ ไม่ได้ไปซื้อพุทราป่านะ ไม่ได้ หมายถึงให้ไปซื้อกินดีๆอ่ะมันจะแบบเห็นไหมมันเน่าอ่ะ เนี่ย จึง ใช่ตอนนี้กี่นาทีแล้วหกนาทีแล้วจะเจ็ดแหละ เนี่ย คือทุกคนวิวแบบเนี้ยเป็นไง วิวบ้านเราเองจ้ะและนี่ดูทุกคนใครมาบ้านเราก็จะกลัวใช่ไหมเพราะบ้านเรารกแต่ว่าช่วงนี้บ้านไม่ค่อยรกเท่าไหร่ หมายถึงข้างนอกบ้าน <laughs> ในบ้านในบ้านยังรกอยู่ เดี๋ยวก็ไม่รกแหละอ่ะนี่เราก็ดูทุกคนดู ดูไม้ไผ่ เห็นไหมถ้าเกิด เวลาครูบอกว่า ให้มา อะไรนะ จี พี เอส อ่ะ เออมันมีที่แบบครูเป็นเรียนสังคมใช่ไหมแล้วครูก็แบบว่าเออเนี่ยให้เข้าไปที่ Google Map แล้วก็แคปมาว่าบ้านเราอยู่แถวไหนซอยไหนเราใช้เป็นไหม Google Map เออแล้วบ้านเราอยู่ตรงไหนเออไม่ต้องแบบครูจะได้ไม่ต้องไปแล้วคือก็แบบเออสมัยเนาะทันสมัยแล้วเขาก็แบบ เราก็แบบโอ๊ยหา เห็นซอยนะแต่มันเข้าไม่ได้แล้วก็แบบแล้วมันก็ไม่เห็นบ้านเราเพราะว่าบ้านเราอยู่สุดซอยมากตอนนั้นมันยังไม่มีถนนเข้ามาซึ่ง ตอนนี้ มีแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันยังไงนะคือตอนนี้อ่ะก็คือแบบ เข้าใจสภาพไหมคือแบบ มันแบบเป็นตอนนั้นคือแบบปลูกปลูกเยอะมากปลูกผักเยอะมากแล้วคือแบบ ต้นไม้ก็คือ สูงมากสูงแบบสูงท่วมบ้านอ่ะแล้วก็คือโดยเฉพาะต้นไม้ไผ่ก็คือแบบบังหมดคือใครมองมาบ้านเราก็คือแบบคิดว่าแบบ บ้านเราเหรอ นู่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเอ๊ะ มีงูไหมใช่ตอนมสี่มสี่หรือมห้ามห้าที่เพื่อนมามาบ้านเพื่อนถามว่า โอ๊ยมีงูไหมนั่น นั่นก็บอก <laughs> เราก็เลยตอบไปว่า ถ้ามีก็เห็นแล้วล่ะ <laughs> โอเคทุกคน เรื่องเล่าของวันนี้ก็จบไปเรียบร้อย วิวอันนี้ไม่ใช่บ้านฉันนี่บ้านฉัน ก็จะเป็นวันนี้คือแบบลมดีมากนี่ค่ะ โอเค บ๊ายบาย